ปัญหาหลักของเราวันนี้นะครับก็คือโลกเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป พอเราเปลี่ยนไปปั๊บเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้นนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมที่ไม่มาลงประเทศไทยส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าทำไมมาลงแค่1ใน3ของเวียดนาม จุดหนึ่งคือค่าพลังงาน อีกจุดหนึ่งก็คือเราไม่มีพลังงานสะอาดให้เขาครับเพราะอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ยก่อนที่เขาจะไปที่ไหนเนี่ยเขาถามก่อนเลยว่าที่นั่นมีพลังงานสะอาดให้เขาหรือเปล่า ประเทศไทยพอเราใช้ฟอสซิลเยอะกว่าเขาแถมราคาสูงกว่าเขาแน่นอนครับเขาก็ต้องเลือกเราเป็น choice หลังๆนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าเราไม่มี energy policy ที่ aggressive นะครับหรือให้ชัดๆว่าเราจะหลุดจากไอ้บ่วงกับดักอันนี้ได้ยังไงเนี่ยเราจะเดินเหมือนเดิมนะครับค่อยๆเดินค่อยๆเปลี่ยนไอ้ตัว composition ของไฟฟ้าของเราเนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนหรือ FDI จะไม่เข้ามาประเทศไทย แน่นอนครับมันเป็น threat ของประเทศ เราจะทำยังไงให้ threat อันนี้มันกลายเป็น opportunity ของคนไทยหรือบริษัทในไทยเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าเหรียญทุกอย่างนะครับมันมี 2 ด้านเสมอ ถ้าเราคิดว่ามันเป็น threat แล้วเราไม่คิดอะไรต่อ เราก็คงไม่มีอนาคตนะครับถ้าเราแก้เรื่อง energy cost ไม่ได้เนี่ยไม่มีใครมาเมืองไทยแน่นอนครับเพราะว่า แค่ต้นทุนเริ่มต้นบรรทัดที่ 1 เราสู้ไม่ได้ เตรียมตัวฮะรอเลยฮะเพราะว่า FDI จะไม่ไหลมาที่เรา แล้วถ้าเราไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน เราเดินต่อไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นอันแรกเราต้องแก้เรื่องพลังงานนะครับ การแก้พลังงานมันต้องแก้ที่ไหนครับ ผมคิดว่าเราต้องแก้ที่ mindset ของประเทศไทยก่อน ถ้าเรายังบริหารเหมือนเดิมฮะผมเคยพูดคำนี้มานานแล้ว คิดเหมือนเดิม เราก็ได้เหมือนเดิม นะครับ ถ้าเรายังพูดเหมือนเดิม หลักการเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนได้ยังไงครับ มันไม่มีทางเปลี่ยนหรอกครับ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยโตแบบธรรมชาติไม่ได้ละ เราพึ่งธรรมชาติมานาน เมื่อก่อนเรามี natural resource เรามี human resource ที่ดีนะครับ มีประชากรที่ยังเด็กๆอยู่ เพราะฉะนั้น domestic demand มันยังมีอยู่นั้นทุกคนเมืองไทยเลยหอมหวน แล้วก็ไม่มีคู่แข่งด้วยในสมัยนู้น วันนี้เราไม่ใช่นะฮะ วันนี้เราอยู่ในภาพที่เปลี่ยนไปแล้ว เราเริ่มเป็นคนที่แก่ลงนะครับ domestic demand เราเริ่มไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราโตแบบปกติไม่ได้แล้ว เราต้องมีการโตแบบ ยุทธศาสตร์ สิ่งที่ต้องมีคืออะไรครับ รัฐบาลครับ รัฐบาลที่มี vision นะครับ พึ่งอย่างเดียวว่าเป็นแค่ support ไม่ได้ นะครับ รัฐบาลเองจำเป็นที่จะต้องนำนะครับ ช่วยเหลืออุตสาหกรรม อย่างผมอยู่สภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราพยายามนะครับ ท่านเกรียงไกรเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะไปคุยนะครับ ไปแนะนำให้รัฐบาลต้องทำนู่นทำนี่ รัฐบาลเองอาจจะต้องกลับข้างนะครับ ถ้าจะเดินเนี่ยอาจจะต้องกลับมาบอกว่าสภาอุตสาหกรรมเดินอย่างนี้กับเราไหม เรามาทำอันนี้กันหรือเปล่า นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วเน้นเรื่อง how and when strategy ที่ตะกี้ผมพูดเนี่ยทำไงให้หมุดที่เราปักเอาไว้เนี่ย13 หมุดเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ อีกอันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมว่า KPI ประเทศเราก็ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ตรงที่ว่าเราไปดูตัวเลข export เราไปดูเลข import แต่เราไม่ดูว่า net จริง ๆ ของตัวเลข export กับ import เนี่ยคนไทยได้เท่าไหร่ ผมยกตัวอย่าง รถยนต์ที่เราบอกว่าเราเป็น Detroit of Asia เชื่อไหมครับว่ารถคันหนึ่งเนี่ยเวลาเราผลิตออกมาเนี่ยค่าแรงที่อยู่ในรถหนึ่งคันที่บอกว่าคนไทยเนี่ยมีจ้างแรงงาน 700,000 คนนะครับรถคันหนึ่งเป็นล้านเนี่ยค่าแรงอยู่ในนั้นไม่เกิน 5,000 บาทนะฮะแต่เราภูมิใจว่าเราส่งออกรถคันละล้าน แต่จริง ๆ ประเทศไทยได้ 5,000 ยังไม่ได้พูดถึง supply chain นะฮะแต่กำลังจะบอกว่ามันเป็น value added ที่น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเข้ามาโฟกัสเรื่อง national interest มากขึ้นว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจเนี่ยหรือการเติบโตของประเทศของเราเนี่ยมันตกกับคนไทยหรือสังคมไทยให้มากขึ้น คนไทยนี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนเชื้อชาติไทยนะครับ แต่ทำไงให้มันหมุนเวียนเศรษฐกิจเงินเนี่ยมันอยู่ในประเทศ แล้วทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศของเราได้ประโยชน์ คนที่จะตรงนี้คนที่จะเป็นคนจัดระเบียบหรือการจัดเกมต่างๆ ก็คือรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านโยบายต่อจากนี้นะครับ ผมคิดว่า เราควรจะต้องหารัฐบาลที่มีvision นะครับ แล้ว proactive กล้าที่จะไปทำอะไรในสิ่งใหม่ๆ เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคหรือปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบัน และคำว่า Thailand First เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนอาจจะจำเป็นที่จะต้องร่วมหัวกันแล้วล่ะ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันเราไปไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าเราข้ามตรงนี้ได้นะครับ วิกฤตอันนี้ทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมา เราจะเกิดเป็น New Thailand ทันที